สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีรพลนะครับในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม ครับแหมช่องนี้น่ารักเหลือเกินนะครับ Ball90 Official ผมไปอ่านข้อความหลายๆคนให้กำลังใจกันเข้ามานะครับบอกว่าถึงผิดก็ยังตามอยู่ถึงถูกมากแค่ไหนก็ยังตามอยู่นะฮะเออถูกมันก็ต้องตามสิ <laughs> เมื่อวานนี้หลายคนเข้ามาคุยกับผมนะครับดูจากสตูลนะครับดูจากนครปฐมดูจากชลบุรีดูจากภาคใต้ก็ยังบางคนบอกเอ้าโอ้ยกรุงเทพก็ฝนตกด้วยเหรอเพราะว่าที่ใต้ตกตั้งแต่กลางคืนเมื่อวานนี้นะฮะเนี่ยเราก็ได้อัปเดตซึ่งกันและกันเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีใช่ไหมรัฐบาลหยุดเยอะก็เดี๋ยวเตรียมไปเที่ยวนะครับใครมีจังหวัดไหนแนะนำท่องเที่ยวมาบ้างก็แนะนำมาเข้ามานะครับเนี่ยตอนนี้อยากไปพวกไอเนี่ยอยากไปพวกแพร่หรือว่าอยากไปพวกจังหวัดที่แบบไม่ค่อยได้ไปชุมพรอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยไปเลยนะฮะอยากไปใครอยู่จังหวัดไหนก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวมาหน่อยนะครับเดี๋ยวจุดยาวจะไปเยือนแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าไปจังหวัดไหนนะครับอ่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช นะครับแนะนำเว็บไซต์นี้เลยครับเพราะว่าการันตีเรื่องของฟุตบอลมีให้เลือกกันถึงห้าค่ายทั้งยูฟ่าสโบและแม็กซ์เบทนะครับวันนี้โชคดีฝนไม่ตกอาการภูมิแพ้ก็เลยไม่กำเริบนะฮะวันนี้พูดเสียงชัดเจนไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้เกมคู่เลตันโอเรียนกับสเปอร์เนี่ยคนหลายคนถามเข้ามานะฮะว่าสกอร์เป็นยังไงบ้างยกนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้เตะนะครับเพราะว่านักเตะเลตันโอเรียนติดโควิดก่อนที่จะลงสนามคิกออฟก็เลยทำให้ต้องยกเลิกการแข่งขันไปนะฮะต้องไป reschedule กันใหม่นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะลูตันทาวน์ไปสามประตูต่อศูนย์แต่ว่าก็ฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยดีหลายคนชมตอนนี้ฟันเดอร์เบกอาจจะไม่ได้ดูนะฮะคือข้างหน้ามันก็ตันฟันเดอร์เบกก็เล่นอะไรไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าการให้บอลของเขาการออกบอลมันแสดงให้เห็นความมั่นใจมุ่งมั่นนะครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าแมนยูไม่ได้มีปัญหาเรื่องการให้บอลไงถ้าจ่ายบอลเลี่ยนๆพ็อกบาก็ทำได้มาติชทำได้เฟร็ดก็ยังทำได้บรูโน่แฟนเดสก็ยังอยู่นะครับแต่ประเด็นคือบอลด้านข้างเนี่ยมันไม่มีใครเปิดบอลแม่นๆเลยเปิดเข้ามาเนี่ยไม่มีเลยแล้วโอเล่ไม่ให้เล่นด้วยประเด็นเอ่อวิลเลียมได้บอลหลายช็อตตั้งใจจะทำท่าโยนเข้าไปก็หักกลับมาให้มาติดต่อต่อต่อไปเล่นไปเล่นใหม่ครับแล้วก็เสียบอลนี่กำลังงงว่าดูแมนอยู่หรือดูอาร์เซนอลยุคอาร์เซนเวนเกอร์ตอนที่แบบต่อบอลจนจะเข้าประตูนะฮะแต่เมื่อวานก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์คำชมก็หน้าที่หน้าได้คือดีนเฮนเดอร์สันเซฟลูกสุดยอดเอาไว้ได้นะครับแหมมีคนเรียกร้องให้เป็นมือหนึ่งนะตอนนี้เลยของของใหม่ ดี เค อาร์ ก็ตกกระป๋องเลยนะไม่น่าน่าสงสารนะครับผมยังด้านหลังแกอยู่นะเพราะว่าสิบปีที่แกทำมาถือว่าผลงานลบล้างไม่ได้นะครับต้องให้กำลังใจกันต่อนะครับอ่ะมาค่ำคืนนี้ครับเอ่อคาราบาวเตะกันเพียบเลยผมอยากเน้นหนักไปที่เชลซีครับสิงห์บลูเหตุผลเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวผู้เล่นเยอะตัวสำรองจะมีความกระตือรือร้นมากๆนะครับคืนนี้เชื่อครับพวก คิดเดี๋ยวก่อนนะคริสเซนเซน มันโดนใบแดงไปมันก็จะโดนแบนด้วยวันนี้อัสปิลิกวยต้าจะกลับมาเป็นตัวจริง นะครับแทนที่ริสเจมจะเป็นตัวนำในกองหลังนะครับเชื่อว่าซูม่าจะลงโทโมรี่จะลงนะครับทางซ้ายยังคงเป็น เอ่อเอเมอร์สัน หรือว่าไม่ก็เป็นทางมาร์กอส อลอนโซนะครับตรงกลางโควาซิชจะลงสนามครับเช่นเดียวกับรอสบาร์คลีย์ข้างหน้าผมเชื่อว่าพวกชีรูนะครับภูริสิทธิ์ยังล่าสุดถ่ายรูปกับฮาคิมซีเยกอยู่ผมเชื่อว่าชีรูฮัสซันโอดอยแล้วก็แทมมี่อับราฮัมจะลงสนามเพราะฉะนั้นตัวสำรองมันดูดีมากเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับบาร์นสลีย์เจ้าตู่ ตู่โดนเตะแน่นอนนะครับเจอสิงห์เตะแน่นอนนะเจ้าตู่วันนี้มั่นใจครับสิงห์บลูเชลซีไล่ถล่มทำกำไรให้กับทุกคนในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม แน่นอนนะฮะใครยังไม่มีเว็บที่ถูกใจนะครับผมแนะนำเว็บไซต์นี้เลยนะฮะโปรโมชั่นเพียบแล้วก็พอคุณผู้ชมได้ปุ๊บจ่ายเงินทันทีนะครับมีให้เลือกถึงห้าค่ายด้วยจัดไปนะครับเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ลองเข้าไปดูกันได้หรือ แอท ทีเด็ด เก้าสิบ เอส ตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวบอกว่า พี่ป๊อปแนะนำมานะครับจากจังหวัดไหนก็บอกกันมานะครับ คู่ที่สอง ไปที่เลสเตอร์อาร์เซนอลครับคู่นี้บิ๊กแมตช์ครับ premier league ชนกันคู่ที่สูสีนะฮะถ้าเจอกันใน premier league เดายากมากโอกาสเสมอเยอะแต่ในบอลถ้วยครับเชื่อว่าสำรองผสมลงมา พวกไอ้มาร์คออลไบตันลงสนามอาร์เซนอลก็จะเป็นโจวิลล็อกเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเพราะฉะนั้นสำรองเจอสำรองเนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าครับราคาออกมาเสมอผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเอาชนะเลสเตอร์ได้เม็ดหนึ่งจัดไปที่อาร์เซนอลครับคู่ที่สาม คู่ที่สามไปที่เอเวอร์ตัน เจอกับฟลีตวูดทาวน์เล่นเกมเยือนชนะ สองศูนย์ ได้นะครับผมชอบเอเวอร์ตันอ่ะสามคู่วันนี้นะครับเอเวอร์ตัน เอ่ออาร์เซนอลแล้วก็เชลซี ผมมีแจกเพิ่มอีกสองเกมเป็นเกมที่ฟูลแลมลงสนามอยากรู้ ทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวจะบอกทีมงานเอาไว้ไล่ทีมงานบอกนะฮะอีกสองเกมนะทักมาเลย